สำหรับวันนี้นะครับนักเรียนครับครูจะมาอธิบายแบบฝึกหัดนะครับ ที่ 6.3 นะครับ เพื่อที่ให้นักเรียนไปประกอบการทำแบบฝึกหัด 6.3 ในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะครับ ก็มาดูข้อที่ 1 เลยนะครับ เขาให้เรานะครับเขียนจำนวนคละและตัวหนังสือแสดงส่วนที่ระบายสีนะครับ ก็คือส่วนที่ระบายสี เขาระบายเต็ม1รูปใช่ไหมครับเนี่ยระบายเต็มมา1รูปนะครับ รูปนี้ระบายเต็มมา1รูป นะครับ ให้เรา นับเป็น1นะครับ ให้เรานับเป็น1รูปไว้ก่อนนะครับ ขอไปครับใหญ่เกินไปนะครับ1รูปนะครับทีนี้เรามาดูครับรูปที่2รูปที่2เขาแบ่งเป็น3ส่วนนะครับ3ส่วนแล้วเขาระบายสีกี่ส่วนครับ1 2ครับ2ครับ ดังนั้น มันจึงมี2ส่วนครับ ทั้งหมด ระบายสีไป2ส่วนแล้วทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ส่วนครับ มีทั้งหมด1 2 3ครับ จึงกลายเป็น2ส่วน3นั่นเองนะครับ เมื่อ เราได้1กับ2ส่วน3มานะครับเราก็มาเขียนในจำนวนคละครับว่า เป็น1เศษ2ส่วน3นั่นเองนะครับ แล้วเราก็มาเขียนเป็นตัวหนังสือครับว่าเป็นเท่าไหร่ครับ1เศษ2ส่วน3ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูข้อที่2เพื่อความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับเขาระบายเต็มไปทั้งหมดกี่รูปครับ1 2 3 4ครับ4รูปนะครับ รูปสุดท้ายเขาระบายไม่เต็มครับเขาแบ่งเป็นกี่ส่วนครับแบ่งเป็น4ส่วนครับเราใส่ข้างล่างไว้เลยถ้าแบ่งเป็น4ส่วนทั้งหมด ระบายสีไปกี่ส่วนครับ3ส่วนครับจึงกลายเป็น3ส่วน4ครับ ระบายเต็มไป4ใช่ไหมเขียนไปเลยครับ4รูปสุดท้ายระบายไม่เต็มครับเขาระบายเป็น3ส่วน4ใช่ไหมก็เอามาใส่ครับ3ส่วน4จึงกลายเป็น4เศษ3ส่วน4นะครับ4เศษ3ส่วน4นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามครูได้ในแชทส่วนตัวได้เลยนะครับ เรามาดูข้อที่2ครับเขาให้เราระบายสีครับระบายสีจำนวนคละครับเขาจะให้จำนวนคละมาแล้วให้เราระบายสีตามนะครับ ข้อที่1ครับให้มาเป็น1เศษ1ส่วน4ครับ1เศษ1ส่วน4เราก็ระบายเต็มไปเลยครับ1ครับ ระบายเต็มไป1ครับ ระบายเต็มเป็น1ครับ เมื่อระบายเต็มไป1แล้วนะครับ อีก1ส่วน4ครับ แบ่งเป็น4ส่วนครับรูปนี้เขาแบ่งเป็น4ส่วนแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่ไป1 1ครับ ระบายไป1ครับ เพราะว่ามันเป็น1ส่วน4ใช่ไหม1ส่วน4ก็คือ1รูปใน4ส่วนนะครับ เป็น1ส่วน4แล้วนะครับ จึงได้เป็น1รูปกับอีก1ส่วน4นะครับ ต่อไปข้อที่2ครับ3เศษ1ส่วน2ครับ3เศษ1ส่วน2เราก็ระบายสี3รูปครับ ระบายเต็มๆ3รูปครับ เพราะว่า3ใช่ไหม3นะครับ3เศษ1ส่วน2ครับ เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2รูปสุดท้ายนะครับ เราต้องแบ่งเป็น2ส่วนก่อนนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ แบ่งมันออกเป็น2ส่วนก่อน เราแบ่งเป็น2ส่วนแล้วครับ สมมุติเราแบ่งเป็น2ส่วนแล้วนะ นี่ เมื่อแบ่งเป็น2ส่วนแล้วให้ระบายสีไป1ครับ ไป1ระบายสีไป1มันก็จะกลายเป็น1เศษ1ส่วน2ครับ ดังนั้นเราก็ได้แล้วครับ3กับเศษ1ส่วน2จึงกลายเป็น3เศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับ การระบายสีนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดที่ 6.3 นะครับ ที่ครูสั่งให้ไปทำในแบบฝึกหัดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ